สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่ไหน
เรามาตลาดในเวียงนะคะ
วันนี้น้องทิพย์น้องทิพย์กลับมาแล้วก็มาเอ่อมาถ่ายคลิปกับน้องหอมพอนะคะ วันนี้เราจะถ่ายคลิปมาเดินตลาดด้วยกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกันก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ นี่เอ่อแฟนๆเอ่อเรียกร้องมานานว่าทำไมเราไม่ได้เอ่อไม่ถูกชะตากันหรออันมันก็มีหลายเรื่องเนาะไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่ทำงานของตัวเองนะคะ เราก็เลย
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปด้วยกัน วันนี้ก็เลยเอ่อตั้งใจมาถ่ายคลิปในตลาดนี้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ไป ใช่ไป <laughs> ไปวันนี้ก็เป็นวันกัดจ่ายนะคะ ของเชียงตุงเนาะเพราะว่าเป็นสงกรานต์ก็เราก็เลยมา อ่ามาจ่ายกัดด้วยกันนะคะ แล้วก็เขาเคยมาขี่เขาก็ซื้อยังไงกันเนาะ โอเคค่ะ เออก็เขาเคยมาขี่นะเขาเคยมาขี่
เคลียร์เขาก็อยากกินกินกันไง
<laughs> เด็กๆอยากขึ้นลิฟต์นะคะ เออลิฟต์ไม่ใช่บันไดบันไดเออบันไดเลื่อนนะคะ นี่ มันก็เป็นความสุขของเด็กๆเนาะ อันนี้คือ ห้างใกล้ตลาดนะคะ ก็จะมีของขายแล้วนะคะ ตอนนี้ มากามากาเออกำจู ลงกาเลย เออเออ เออ เพื่อก็บอก ให้ก็ตามเด็กๆไปดูเดี๋ยวเราไปดูข้างในตลาดกันนะคะ ว่าจะของจะขายเยอะไหมเพราะว่าวันนี้เป็นวันกัดจ่ายเนาะ ไปไปไป แล้วก็วันนี้ก็มากับพี่สาวของหอมพองด้วยนะคะ เราเรามากันสามคนนะคะ กะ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 ไปกัน โอเคโอ้คนเยอะมากเลยพี่ๆทุกคน ของก็ขายเยอะมากเลยนะคะ เสื้อผ้าก็เยอะแยะนะคะ ของขาย โอ้ยนี่มะม่วง เปรี้ยวปากอยู่ดีเลย แล้วค่อยมาซื้อเดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนไปดูในตลาดใหญ่นะคะ น้องทิพย์ไม่ได้พาพี่ๆทุกคนในมาเที่ยวตลาดเยอะนานมากแล้วเนาะ
ก็ขยันเลยตั้งชิ้นกันละ
ฮะ
ถ้าทางดีจังเลย
มันขายยังยัง
ขยันของงานตั้งเยอะก็ร้อยบาท
อ่าค่ะค่ะ
ช้าง
อ๋อ <laughs> มาซื้อมาเรียนแก้วไอ้แม่ แม่น้องโบแก้วเอาโบแก้วมา
มา
อ๋อ
เอออยู่ที่รถไฟฟ้าว่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มาเมื่อเตอเดี๋ยวยาวมาไหม
อ๋ออ๋อ เออ แม่น้องโบแก้วทักทายนะคะ <laughs> ปิดปากไว้
ใหม่
เดี๋ยวค่อยซื้อดิไป
พักวันใหม่นะ
อ่ารู้รู้รู้
เสียพักวันใหม่ก็มาเสืออย่างนี้ก็มาเสือ
ใจอ่ะมันก็มันหินกันกับไข่หินจังเปิ้น <laughs> ดูหน้าสิ <laughs> บอกว่าเพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามาตลาดนะคะ ก็จะไปซื้อผลไม้แล้วหิ้วหนักมากเนาะ
ชื่อละ
ไป เอาถุงป้าตุ้มเอามาที่แต่ละ
มีอ่ะ
เนี่ย นี่ก็จะไปซื้อเตรียมของไว้เพื่อที่จะอ่าพรุ่งนี้จะมีแก่นกองนะคะ แก่นกอง ก็เอ่อเขาส่งแก่นกองกันเนาะเออพรุ่งนี้จะมีนะคะ ก็ซื้ออันอันดีๆอันหนึ่งแน่
สัง
อันยังก็อันอันอันเซอร์เนี่ย
โอ้นั่นนะ
อืม โอ้คนเยอะมากเลยอ่ะ
ซื้อกันแล้วก็ไปในตู้เย็นข้าก็ได้เยอะ
<laughs> มาดูมาเราดู skill skill ต่อราคาของน้องหอมพองจะเหมือนเดิมไหมนะคะ <laughs> เอาเกียน
สองเหงกับว่าอันหนึ่ง
ลองลองต่อราคาดูดิ
สองเหงห้าสองเหง
<laughs> ซื้อไหมอ่ะตัวซื้อจากไหนแซ่
เออซื้อเถอะ
เออตอนนั้น หาสิบยากับหวยมาเออประมาณหาสิบนี่แซ่ มาเอามาเอานั่งเดียวกันสัง ไอ้ เลียนั่นตบตบไหลสองตบสองตบ อันนี้ก็จะเอาไปกันโทรศัพท์นะคะ
กันน้
กันน้ำเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิป อ่าก็ได้สบายนะคะ
ำไป
ปั๊บ
สองเหงเลยแล้วก็เออว่ะเออเสียหนึ่งอ่ะสื่อแรกก็มาจุ่มหรือป้ามันเปิดอ่ะ
สสไตล์แทงที่แทง
อันนั้นนะ เอาแต่อันมาจ้า
skill skill ต่อราคามันน้อยลงแล้วนะ drop ลงแล้วนะ <laughs> แต่ก่อนต่อราคาได้
ตาลีตาลีตัวแห่งเจ้าของตัวอ่ะ
<laughs>
ไหนพี่
เอาสีขาวไว้อ่ะอ๋อเออเจ้านะ ไปต่ออีกค่ะ
ซื้อมาโหเนาะ
อืมไป คราวนี้มากับหอมพองคิดว่าหอมพองจะต่อราคาได้ดีนะ drop ลงแล้วนะตอนนี้ เสื้อพยางซะเหรอ เอากันล้อ มันการนั้นยังก็สีอ่ะสีเตอเสืออ่ะ มันแปะติแปะอยู่มันกันตะเลียวบนเด่นสีลายสู้หันเหมือ มี ไป ไม่เอาก็ไป นี่ก็คนยังเยอะเหมือนเดิมแต่ ตอนนี้เขาไม่ให้ได้ขายข้างอ่าข้าง ตรงกลางแล้วนะแต่ก่อนเขาขายตรงกลางนี้คนจะเดินยากมากก็ดีนิดหน่อยนะคะที่ไม่ขายตรงกลางก็ เออเดี๋ยวน้องทิพย์จะไปซื้ออาหารแมวนะคะเพราะแมวน้องทิพย์เอาเที่ยวมาไว้ตรงนี้เนาะ ซื้ออาหารแมวก่อนนะคะ
ค่ะตลาดนี้ก็จะมีของขายที่เหมือนเดิมอยู่นะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเนาะวันนี้ก็เป็นวันกระจายนะคะ ก็จะมีผู้คนเข้ามาจ่ายของกันเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าเป็นปีใหม่ของเราเหมือนกันนะคะ ก็สงกรานต์เนาะนี่น้องทิพย์ก็จะไปซื้อหมูซื้อหมูนะคะเขาจะมีโรงหมูอยู่นะคะในนี้นะคะที่จะเป็นเขาขายหมูกันเลยนะคะ
นี่ทุกคน น้องทิพย์ได้หมู แล้วก็อาหารแมวมาเองนะคะ อ่าเรื่องผลไม้น้องทิพย์ซื้อจากท่าขี้เหล็กมาแล้วนะคะโอ้มาตั้งหลังได้นะ แล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรที่นี่มากมายนะคะก็เดี๋ยวก็เอ่อ ซื้อจากท่าขี้เหล็กมาเยอะแล้วเนาะน้องทิพย์ก็มาพาอมอเขามา อ่าเที่ยวตลาดนะคะวันนี้เขา เขาอยากมาเที่ยวตลาดนะคะ ซื้อเหรอ เรียบร้อยแล้ว ก็ซื้อยังก็ซื้ออันติดต่อไหมอ่ะ
เอาก็มาคนอย่าง เอาชีวิตใช่ไหม ก็ชีวิตก็ชีวิตแค่เหรอ
เออ
ก็เลย
สองคนพี่น้อง
ก็บอกว่านะพวกไม่ชอบชีวิตก็ชีวิตก็ไม่ได้เอาเรื่องกันอย่างอย่าง
เจอแซวการเลื่อนยัง มันสั่งมากก็คือเอากันนั่นเนี่ยมา ซื้ออะไรบ้างคะ
เอาชีวิต
แอป
เออมีดีอะไร
ไปทำบุญใช่ไหมคะ ให้ลาดเลย
ฮัลโหลไม่ได้กาวที่ตั้งตั้งหลังที่จะไหน
อ๋อ
คุณคุยต้องคุยเองมาขาวโล่งตุ้มโล่งเอง
อันนี้เป็นผลไม้นะคะจากเชียงตุงเออจาก เอ่อประเทศไทยอะไรส่งมาขายตรงนี้เนาะเออก็ ซื้อจากท่าขี้เหล็กมาก็จะ ถูกนิดนึงนะคะนิดนึงนะคะว่าว่าตรงๆ อ๋อหยิบไปหยิบไป ไปค่ะตอนนี้เราก็ ซื้อของ โอ้ครบกันแล้วมั้ง
ฮะฮะ ได้
มีของแบบนี้มาขายด้วย ลักซ์ของประเทศไทย ขายแบบนี้เลยนะคะไป หมก แล้วก็น้องทิพย์จะไปซื้อ มะม่วงเปรี้ยวๆ ไปกินอีกนะคะ ทุเรียนก็มีแล้วนะคะทุเรียน หอมมากเลยเดินผ่านก็หอมเลยนะคะ กิโลสองหมื่นสองหมื่นก็ประมาณสองสองร้อยกว่าแล้วนะคะทุเรียน ทุเรียนกิโลละสองร้อยกว่า หาอยู่แล้วโอเค
ไม่มาเกอ โอโลเฮงมานั่งติบ่
เอาเลย
น้องเขาที่ไหนคะ
เอาที่เราที่เราเอ๊เขาสั่งมาเหรอ จำซื้อมา
หนึ่งพันจานอะ
หนึ่งพันจัด
ต้องไปหามะม่วงมาขายแล้วนะคะ
<laughs> ไปหาในป่าเลย
เอาของมาตะหนองอ้ำพอจีน่ะ
เอามาดิเอามาที่เรา เอามาสองมาสามมาเอามาที่เราเขา
เดินคอยลงกับอีน้ำทุกคนอ่ะ
เลือนขบกรอบกรอบแป๊บนึงเนาะกรอบวะไหน เออเออเลือนมาสวยๆนะ
สามารถอะไรเนาะ
เลิกแบบสวยๆกับมั่มจินยา
จีน่ะ
เออจินก่อนเลิกแล้ว
เอามาบอกกับฟองเราไม่ใช่มะม่วง
เอากันแล้ว
เอาหมกเอาก็ปุ๊บปุ๊บอะ
ซื้อซื้อของเปรี้ยวไปกินนะคะ
อันมันมาขอขึ้นทงเออ เด้งหนึ่งสามเฮงหาก็เลยจะแม่ ไหนดีๆละ
เอาแถงเอาเอามะม่วงกันแถงอันนะ ก็มาโบกินอ่ะเออ
เอาไหนอันเออเขาแห้งเขาแห้ง
เออเขาแห้งอ่ะ
เออเสียงหายอ่ะ
หาเห็น
เสียงหาก็รอ
<laughs> การต่อราคาตอนนี้ไม่ได้ของอะไรมันก็จะแพงหมดแล้วนะคะ การจะลดราคานิดๆหน่อยๆก็ยากแล้วตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อน
จ้ะ
เมื่อก่อน
ถ้าเขาเปิดก้าแต่หน่อยเขาส่งไปกับกันนั่งเลยกันตัวเอง
เออมันมาก็
ก็สื่อของหวานถึงกันจ้ะ
เออกะ กันนะ โอเค นี่ขายของหวานนะคะน้ำต่างๆขายดีมากเลยนะคะมันมีสองเจ้าเองที่ซื้อกินประจำนะคะตอนนี้ก็ขายดีมากเลย
นี่แล้วไงอ่ะลองไอ้สองก๊อกอ่ะ
ในหน้าตลาดก็จะเป็นประมาณนี้ เสื้อผ้าจะเยอะหน่อยนะคะ
เอาแล้ว กันเยอะเลย แอร์ตอนเองสีมันมีว่ายอย
จอกเออ
เอาสังกล้องได้ปากอ่ะ
เจ็ดปากนะอ๋อ
ไปเยี่ยมเนี่ย
นั่งอีนั่งโหจีนยาหยิบก็ไงนั่งติวันไหนซอยอาติฟองได้หรอ
มองออนนั้นมาถึงอ่ะ
มาเทงว่ะ
ควร เอาลง
อันมันเกิดท้องหายยังไงอี ก็ดีซื้อ
สามปีหายเองเลย
เออ
กากินหมอ
ไก่ท้องหายยังว่ะก็ไม่ได้ซื้อมั่วหมด กะมากำพันต้องกะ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 จ้อมมันเอาป้องมา กะตั้งไหนเลย ไปเลยค่ะเราจะออกไปแล้วนะคะ วันนี้เราขับรถมานะคะถ้านั่งมอไซค์มาก็จะเปียกน้ำ นี่เราขับรถมาก็เลยไม่ค่อยเปียกน้ำชิวๆหน่อยนะคะ ไป นั่งไปมาไปมา
ไอ้เหี้ยมันหัวดังก็
นี่นะคะก็จะมี อ่าเวทีใหญ่นะคะตรงหน้า ตรงหน้านี้เลยตรงหน้า นาฬิกานี้เลยนะคะ โห เขาจะมีจัดงาน จัดงานใหญ่เลยนะคะไว้น้องทิพย์จะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าอันนี้เป็น จัดงานฟ้อนรำนู่นนี่นั่นเนาะจะมีเนาะจะมีผู้ใหญ่เขามานั่งดู แล้วก็มีการรดน้ำแบบนี้เนาะ โอเคไปไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยอย่าบีข่าวออกตั้งไปกันโอเค ประเพณีก็จะจะมี รดน้ำ เอ่อน่าจะจัด ในภายในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ก็เป็นวันกระจายนะคะทุกคนก็จะมาจ่ายของไว้ก่อนนะคะนี่นางเอกของน้องทิพย์นะคะยิ่งอยู่ยิ่งสวยยิ่งผอมลงเรื่อยๆ <laughs> บอย
อีกหน่อยอีกหน่อยนี่คือถ้าลมมาแรงๆนี่คือจะปลิวกลับไปกับลมแล้วนะ
ใช่ดูดูหุ่นดิพี่ทิพย์นี่เอาบบเอาบบเอาเลย <laughs> บวมขึ้นเรื่อยๆเลยพี่ทิพย์กับน้องหอมฟองนี่แตกต่างกันมากเลยคนหนึ่งก็ผอมลงเรื่อยๆคนหนึ่งก็อ้วนขึ้นเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะตอนนี้ก็เรามาจ่ายตลาดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเป็นยังไงบ้าง
สนุกแต่ว่าเราต้องวิ่งมาถึงที่รถเร็วๆกลัวคนอื่นเขารดน้ำนะกลัว
อ่า
<laughs> แต่จริงๆก็เราก็อาบน้ำทุกวันแต่ว่าเราก็กลัว
ใช่ <laughs> เพราะเราแต่งตัวสุดสวยมาบางบางทีเขาจะเอาน้ำเป็นสีแบบนี้เนาะเออ
เออใช่ใช่ใช่
ก็กลัวสีมาโดนเสื้อเราแบบนี้เนาะตอนนี้เขาเล่นสีกันเยอะนะคะโอเควันนี้ก็น้องทิพย์ก็จะมาจ่ายตลาดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็มาดูบรรยากาศนิดนึงนะคะแล้วก็วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปกับน้องหอมพองก็ดีใจมากนะคะ <laughs> โอเคปิดคลิปไปเอ่อให้พี่เหมือนเมื่อก่อนหน่อยนะคะ
เออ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 ค่ะตอนนี้เราก็จะกำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์เนาะเราก็ต้องทำบุญนู่นนี่นั่นเตรียมของอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ
ใช่ เอ่อเยอะมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับไปเตรียมของหรือว่าเราเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อก็รอติดตามรอรอชมคลิปกันกันต่อต่อไปนะคะก็
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนพี่ทิพย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะคะก็คอยเป็นกำลังใจให้เราสองคนไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โหช่วงนี้น้องนางเอกของน้องทิพย์ถ่ายคลิปเอ่อถ่ายคลิปของตัวเองก็คือพูดจาเยอะมากใช่ไหมไปดูสมัยก่อนปะอันตอนนี้ดิมาเปรียบเทียบกันฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้พอ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ